สวัสดีค่ะ นีน่านานี่ฟ้าฉายนะคะ มาแจ้งอัปเดตว่า Everse 8 กับ Everse 12 มีเฟิร์มแวร์ใหม่แล้วค่ะ ส่วนวิธีการในการอัปเดตจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน มาลองอัปเดตกันเลยสำหรับใครที่มี EV Quick Smart Mobile อยู่แล้วนะคะ เปิดไปที่แอปพลิเคชัน จะเห็นอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนไป ฟอนต์นะคะฟอนต์ถูกเปลี่ยนนะคะ อัปเดตเฟิร์มแวร์กัน นี่นะคะ จะกลายเป็น 1.2.2 update now มาที่ Everse 8 บ้าง กดค้าง hold for pairing นะคะ แล้วก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ connect ไป จับคู่ จับคู่ 1.2.2 เหมือนกัน อัปเดตเฟิร์มแวร์ไปค่ะ มีคนถามว่าทำไมอัปเดตเฟิร์มแวร์แต่ละครั้งมันช้าจัง ในนี้บอกเลยนะคะว่าการอัปเดตเฟิร์มแวร์เนี่ยใช้เวลา 8 ถึง 60 นาทีได้เลย หน้าตาเหมือนเดิมทุกอย่างเลย เพิ่มขึ้นมาคือโหมดค่ะ ปกติแล้ว Everse 8 Everse 12 จะไม่มีโหมด FRFR Guitar จะมีแค่ Music Live Speech แล้วก็ Club โหมดใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ FRFR Guitar ค่ะ ทั้ง Everse 8 และ Everse 12 เลย จริงๆ แล้วโหมด FRFR Guitar นี่มีเฉพาะใน ZLX เท่านั้นนะคะ และเป็น ZLX Gen 2 ซะด้วย แต่ว่าเมื่อ Everse 8 กับ Everse 12 ถูกอัปเดตเฟิร์มแวร์แล้ว ก็เลยมีเช่นกันค่ะ